เอาเลยฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ในเกม One Piece Bounty Rush นะครับผม วันนี้ผมจะมาสุ่มตู้กาชา ตัวลูฟี่ เทพนิกะ ผมขาวกันนะครับผม ไป จะดูกันว่าผมจะเกลือหรือไม่ ไปดูกันเลยดีกว่า เอาละครับ และนี่คือหน้าตาของตู้กาชาลูฟี่เทพนิกะนะครับผม ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าผมสุ่มไปแล้วนะครับ รอบหนึ่ง ผมสุ่มจนเพชรผมหมดอ่ะ ผมเสียไปประมาณ 240 เพชรนะครับ สุ่มไปแล้ว ยังไม่ออกเลยรอบหนึ่ง ผมก็เลยกลับไปฟาร์มเพชรมาใหม่ จนผมมีเพชรอยู่ประมาณ 261 เพชรแล้วเนี่ยนะครับ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าผมหาเพชรจากไหน เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ คุณก็แค่กดไปที่ Battle นะครับผม และก็กดไปที่ Solo นะครับ และกดไปที่ Solo อีกครั้งหนึ่งครับผม คุณก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะครับผม การที่คุณจะได้เพชรนั้น คุณจะต้องเล่นด่านพวกนี้ให้ได้ 3 ดาวแบบนี้นะครับผม การที่จะได้ 3 ดาวนั้นทำยังไง คุณจะต้องไปอ่านเงื่อนไขแต่ละด่านให้ครบนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ดูฮะ ก่อนอื่นคุณจะต้องกดไปที่รูปกล่องสมบัติตรงนี้นะครับ แล้วจะมีเงื่อนไขให้เราอ่านด้วย รางวัลของด่านนะฮะ ก็คือเพชร 3 อันนะครับ เคลียร์โดยจัดเฉพาะตัวละคร Battle Getter เข้าทีม คุณก็สงสัยว่า Getter คือตัวอะไร เดี๋ยวผมพาไปดูฮะ มันไม่ใช่ตัวครับ มันคือสาย มันคือสายครับผม นี่ฮะ นี่คือสาย Getter นะฮะ นี่ เป็นรูปรองเท้าแบบนี้นะครับ มันจะมีสายอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับว่ามีสายอะไรบ้าง มันมีอยู่ประมาณ 3 สายครับผม นี่ฮะ มีสาย Attacker มีสาย Defender แล้วก็สาย Getter นะครับผม มีอยู่ 3 สายนะฮะ นะครับ นี่ แบบนี้นะฮะ สมมุติคุณได้ quest ที่ต้องเอาสาย Getter นะครับ คุณก็ต้องหยิบสาย Getter มาอีกตัวหนึ่งนะฮะ หยิบตัวเดียวไปไม่ได้ครับ เฉพาะเข้าทีมเท่านั้น อันนี้สาย Getter เหมือนกัน เอาอันนี้ก็สาย Getter เหมือนกันนะครับ นี่ จะคนละสีหรือสีเดียวกันก็ได้แล้วแต่ครับ แต่ขอให้เป็นสาย Getter นะฮะ ถ้าคุณได้ Defender คุณก็ต้องเลือกตัวที่เป็น Defender นะครับ อย่างเช่น นี่ลูฟี่กับใครอีกนะ นี่ครับ นี่ครับ แต่สีเดียวกันก็ได้ หรือจะเป็นคนละสีก็ได้เหมือนกันครับผม แต่ต้องเป็น Defender ครับ หรือคุณได้ Attacker คุณก็ต้องหยิบตัวที่เป็น Attacker มาเหมือนกันครับผม เหมือนกันเลย นี่ครับ นะฮะ ถ้าคุณได้ quest ที่ต้องหยิบธาตุเดียวกัน คุณก็ต้องหยิบธาตุเดียวกันนะครับ อย่างเช่นผมได้ธาตุน้ำเงิน ผมก็ต้องหยิบธาตุน้ำเงินมาคู่กันนะครับ อย่างนี้แบบนี้นะฮะ หรือคุณได้สีเขียว คุณก็ต้องหยิบสีเขียวมาคู่กัน แบบนี้ฮะ นี่ครับ แบบนี้ หรือคุณได้สีแดง คุณก็ต้องเอาสีแดงมาคู่กัน อ้าว มันไม่ได้วะ นี่ เอาสีแดงมาคู่กันครับ อย่างนี้ฮะ ครับ มาคู่กันอย่างนี้ฮะ อันนี้ในกรณีที่หยิบธาตุเดียวกันนะครับผม ต่อไปก็เป็นเงื่อนไขต่อไปนะครับ เคลียร์ด้วยการใช้ skill ปิดฉากคู่ต่อสู้1 skill นะครับผม อันนี้ quest ง่ายๆครับ แล้วต่อไปก็เคลียร์โดยภายใน 60 วิก็คือ 60 วินาทีในด่านหนึ่งนะครับ แค่นี้เลย ง่ายๆฮะ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูก็ได้ครับ งั้นเราก็กดเลย มาครับ สาธิตให้ดูว่าผ่านยังไงฮะ
うわ、めちゃくちゃ軽い。
นี่
ホース
สเน็กแมน
スネークマン。
เอาเรื่อง มาสิ ลูฟี่ โอ้โห หลบ เขาหลบเรา โอ้ย
何すんだ。
หลบอีกแล้ว
エレファントガン。
ถามจริง
何すんだ。
เคลียร์ได้ไหม เคลียร์ได้ไหม
エレファントガン。
นี่ฮะ ดูนะครับ นี่ฮะ อย่างนี้ครับ เคลียร์หนึ่ง skill ปิดฉาก แบบนี้เลย แล้วเราก็จะได้3เพชรแบบฟรีๆ เป็นยังไงครับ ประมาณนี้แหละครับ โอเค เราไปสุ่มกาชากันเลยดีกว่า มาทุกคนลุ้นไปกับผมกันนะครับทุกคน ไป เราไปกดกันเลยดีกว่า เอาละนะ มาดูกันสิว่าผมจะเกลือหรือไม่ อุ๊ย มาถึงก็ดีเลยเหรอ เอาแล้วธงทองมีแววจะหลุดเลทหรือเปล่า ผมจะไม่ skip นะครับ ผมจะเปิดไปเรื่อยๆ เฮ้ย มาเลยเหรอตัวแรก โห
これは
อุ้ย
とっておきだよ。
เพิ่งได้เลยอ่ะ โห มาถึงก็หลุดเลทเลยครับ แมวแมวแมว เฮ้ย มาอีกแล้ว มาอีกตัว มาอีกตัวทุกคน เฮ้ย
お前の幸運なん俺は1ミリも祈らぬ。
หลุด rate จริงๆครับหลุด rate ครับ นามิเมื่อกี้ เอาจริงก็ไม่ค่อยเกลือหรอก นะฮะ
なんか
จะไม่ยอมแพ้หรอก เรามีอีกตั้งกี่ครั้งอะ
覚悟はできてんだろうな。
อีกตั้ง4 ครั้งเลยนะ
俺は
จัดไปฮะ
相手にな
ยัง
手も足も出せねえぞ。
เฮ้ยมาแล้ว มายัง ดู
準備はいいか、野郎どもさんたちよ。
ฮะ คาริบู ไม่อยากได้ โอ้โห ถือว่าหลุด rate มาประมาณ3ตัวนะครับถือว่าไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่ แต่ใช้ตัวที่กูอยากได้ไหมไม่ใช่ โอเคสุ่มต่อครับทุกคน มีเพชรเยอะฮะ
よっしゃ、
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ เกลือนะครับแต่ธงทองว่ะ
燃えてきた。
เอาไงดีอะ มีตัวหลุด rate น่าจะ1ตัวผมว่า กดเลย ลุ้น อ่ะลุ้นสักหน่อยลุ้นสักหน่อย อุ้ยมายังอุ้ยอุ้ยไม่มา
相手
มาไหม มาหรือเปล่า ไม่ใช่ มา ยังไม่มาอีก ยังไม่มาอีก ยังอีกเหรอ มาเฮ้ยมาแล้ว
手も足も出せねえぞ。
มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ยตัวอะไรอะ
道を開けてもらうぞ。
ซาซากิ ตัวไรวะ ไม่ได้ดูภาควาโนด้วย มันรู้จัก เกลือครับรุนเลทแค่ตัวเดียว เกลือครับเกลือ เอาครับอีกตู้นึงฮะ เฮ้อ หุย
よっしゃ、行くぞ。
มาแล้ว ผมว่ามาแน่ตู้เนี้ย ชัวร์
燃えてきた。
มา
よし、行くか。
ดูเลย ที่ดึงแบบนี้ด้วยผมว่านิกะมาแน่นอน
手も足も出せねえぞ。
ชัวร์เฮ้ย มาแล้วป่ะ เฮ้ย
カラーズトラップ。
อะไร เฮ้ย
手も足も出せねえぞ。
เฮ้ยมาอีกแล้ว เฮ้ยมาแล้วมา
最高だ。
ดูจากเงาก็รู้แล้วว่าไม่ใช่ เอ้ย หลุดเลทมา2ตัวครับ
いじめは。
ต่อเรื่อยๆผมจะต่อเรื่อยๆ
手も足も出せねえぞ。
มาอีกแล้ว มายัง เฮ้ยได้โรบิน
にぎやか。
คริสต์มาสเนี่ยนะ โอเค หลุดเลทแบบไม่หลุดอ่ะ
俺に。
อย่าหลุดเลท
さ
มีอีกป่ะมีอีกป่ะมีอีกป่ะ มีอีกป่ะเฮ้ยมาอีก
手も足も出せねえぞ。
เฮ้ยมาแล้ว
俺はバリバリの実の
บาโทโลมิโอ
バリア人間。
มันจะหมดแล้วจะหมดแล้วนะเพื่อนกูยังไม่ได้เลย เหลืออีก2ครั้งเท่านั้นนะ
よっしゃ、行くぞ。
มา โอ้โหเกลือ ยังไงตู้นี้ก็เกลือเฮ้ยแต่ธงทองอ่ะ
燃えてきた。
น่าจะหลุดเลทตัวหนึ่งผมคิดว่า
行くか。
อ่ะอย่างน้อย2ตัว2ตัว3ตัวอ่ะ
俺様。
ไม่หวังแล้วอ่ะ ไม่น่าจะออกแล้วนิกะผม
俺に。
กด
行くぞ。
กด กด เฮ้ยมา
手も足も出せねえぞ。
แล้ว คอกคอได
地表はすべて砂に変える。
ถามจริง เอ้ย
覚悟。
กดต่อ ต่อ
さ
ต่อ
俺。
ต่อ
手も足も出せねえぞ。
เฮ้ยมาแล้ว นี่แหละ เฮ้ยตัวนี้อีกแล้ว
あなたたちの仲間なんて知らないよ。
ซูกัส โอ้โห เกลือโคตร โคตรจะเกลือเลยทุกคน โอ้โห อะไรเนี่ย สุ่มจนเวลพวกนี้อัพหมดแล้ว เลื่อนขั้นเลื่อนขั้น โอ้โหเวล80แล้วด้วย คอก็ได้ ฮะ รอบสุดท้ายครับผม ไม่เหลือแล้ว
よっしゃ、行くぞ。
โอเค เกลือครับผม ไม่ได้
燃えてきた。
ยังไงผมก็ไม่ได้อยู่แล้ว
よし、行くか。
ผมไม่หวังแล้วว่าผมจะได้ มาเลย ได้ตัวอะไรก็เอาอะ
俺様を六頭竜。
相手手も足も出せねえぞ。
มาแล้ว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 
さあ始めようか、カザーども。
โอ้ย ได้กราฟ ก็ยังดีวะ ไม่ใช่ร่างโหดสักเท่าไหร่
俺様。俺。
มาปะมาปะมาอีกปะเฮ้ยมา
手も足も出せねえぞ。
ใครอะ
拙者は侍です。
ที่คุณ เออ โอเคครับ โอเคไว้รอบหน้าแล้วกันนะ เดี๋ยวผมไปฟาร์มเพชรก่อนเดี๋ยวเจอกัน ไม่ยอมหรอกผมยังไงผมก็ต้องได้ นิกา โอ้โห สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ